สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ ก็ วันนี้จะเป็นพระโคนสมอ นะครับพระโคนสมอเนื้อดินครับ นะครับถ้าอย่างนี้ฮะถ้ามีรอยจานเปียกอย่างนี้นี่ นะครับอย่างนี้ผมต้องตีเข้าทางหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะครับหลวงพ่อโหน่งท่านก็สร้างพระเนื้อดินนะฮะมีหลายพิมพ์นะมีหลายพิมพ์ที่เป็นพระเนื้อดินเนี่ย นะครับมีทั้งขุนแผน ซุ้มกอ นะครับพระโคนสมอนะครับพระตีกายพิมพ์ปุหนังพิมพ์หลวงพ่อโตมีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์ฮะ นะฮะ ก็จะมีเอกลักษณ์ของท่านอยู่นะครับแล้วก็พระเครื่องของท่านเนี่ย นะครับบางทีเราจะ เราก็จะแยกออกจากพระกุ นะครับคำว่าแยกจากพระกุก็คือว่า พวกโซนเนื้อดินอะไรประมาณนี้ก็จะแตกต่างกันบ้าง นะครับ หลวงพ่อโหน่งนั้นก็สร้างพระปีสอง สองสี่เจ็ดกว่าอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับ ถามว่าสวยไหมสวยครับพระดูง่ายๆดิ นะครับพระดูง่ายๆดิหลวงพ่อโหน่งฮะหลวงพ่อโหน่งคลองมะดัน นะครับพระโคนสมอ นะครับสายเหนียว นะครับสายเหนียวนี่โอสุดยอดเลยนะครับแล้วก็จะมีด้ามเมตตาด้วย นะครับองค์นี้หลังจานฮะหลังจาน นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าจานเปียก นะครับก็จะมีหลังจานมีหลังยัน นะครับพวกหลังเรียบอะไรประมาณนี้ นะครับ หลวงพ่อโหน่งก็ หลวงพ่อปานนี่ก็เป็น ศิษย์อาจารย์เดียวกันนะ นะครับเนาะหลวงพ่อโหน่ง นะครับก็ถือว่าท่านเป็นพระเกจิที่ค่อนข้างที่จะ เก่ง ท่านหนึ่งเลยก็ว่าได้ นะครับ สำหรับทางสายหลวงพ่อโหน่งคลองมะดันนะครับอ่ะวันนี้ผมได้เป็น พระโคนสมอ นะครับเป็นพระโคนสมอ เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับมีอะไรมาถ่ายชมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผิดพลาดอย่างไรนะครับ นะขอโทษขออภัยผมต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ